เพลงนี้ เพื่อพ้องเรา เตือนใจเรา ในวันไมตรี เพื่อให้ความรักและสามัคคี ยามที่จากกันแสนไกล ทุกคน แห่งที่เยือน เรามีเพื่อนคอยเตือนหรือไทย จะก่อความรักประสานความเข้าใจ สิ่งใดสุขใจ ทวี แห่งไหน
เองอยากจะสอนพุทธศาสนาค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษย์ทุกคน และควรปลูกฝังตั้งแต่อายุน้อย เพื่อให้เด็กซึมซับและสามารถ พัฒนาตนเองและเป็นคนดีของสังคมศีลห้าเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ส่วนตัวดิฉันเองมีศีลห้าเป็นพื้นฐานค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้ เพื่อพ้องเรา เตือนใจเรา ในวันไมตรี เพื่อให้ความรักและสามัคคี ยามที่จากกันแสนไกล แห่งไหนในทั่วโลกา ไปหาความสามัคคี ไปหาความรักภักดี เพลงนี้เพื่อพ้องเรา เพลงนี้เพื่อพ้องเรา เพลงนี้เพื่อพ้องเรา
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะอ้าวยินดีต้อนรับทั้งสามท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 เอาละ แนะนำตัวทีละท่านขอมิสไทยแลนด์เวิลด์แนะนำตัว
ค่ะณฉัตรค่ะวาเนซ่าเมืองโคตรค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ณฉัตรค่ะ
ณฉัตร
ณชาติ
ณฉัตรค่ะนะ
สวยงาม
อ้าวรองอันดับหนึ่ง
ค่ะ ป๊อปปี้ปุญญิสาจันทราชัยค่ะ
อ่าสวัสดีจ้าป๊อปปี้
ค่ะ
และรองอันดับสอง
ค่ะเกรซอังเกอร์โมกสิริค่ะ
อืม
อ่าเกรซ
รองอันดับสามไหมคะ
ค่ะ
นี่
คนนั้น
<laughs> พักจีราวรรณสุดค่ะ
นั่นไงกล้าด้วยอ่ะ
หนูกล้าแสดงออกค่ะอุ้ยเขาได้ตั้งสี่ตำแหน่งเลยที่ Miss Thailand World อ่ะ
ถูกต้อง สี่ถูกต้อง
ใช่
มีตั้งแต่
Miss Beauty with Purpose นะคะ Miss Top Model แล้วก็ Miss Body Perfect แล้วก็ Miss Thailand World สองพันสิบสอง
อ้าวทักษะการเป็นนางแบบด้วย
อืม
ค่ะ
เห็นว่าอยากเป็นนางแบบไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมาเป็นนางงาม
ก็มันมีความคล้ายคลึงกันนะคะ นางแบบก็คือจะต้องมั่นใจในตัวเอง มีบุคลิกภาพที่ดี
อืม
ส่วนนางงามก็จะต้องมีไหวพริบ ดังนั้นเราก็ควรที่จะควบคู่กันไปจะได้เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบอะค่ะ
โอ้
นั่นไง
ย
นั่นไงนั่นไง
จี๊ดอ่ะโอ้ย
แต่การเดินแบบนางงามกับการเดินแบบนางแบบมันต่างกันแตกต่างกันนะ
เออ อุ้ยแต่ปีนี้เขาเป็นเป็นเป็นเดินแบบด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกเป็นเป็นมีมีรางวัลนี่
อืมอืมอืม
เป็น top model ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
อืม
เรียนอยู่รามคำแหงคุณเอกราช
ครับ
ค่ะ
น้องเรียนอยู่รามคำแหง
ตอนนี้ปีไหนฮะ
ปี
ปีสองค่ะ
ปีสองคณะ
คณะมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนค่ะ
เออ
ทำไมอยากเรียนสื่อสารมวลชนน่ะ
เอ่อมันเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตปัจจุบันที่ทุกคนที่จะต้องสื่อสารกับคนอื่น การใช้ภาษาการเอ่อติดต่อสื่อสารมันเป็นพื้นฐานของทุกอาชีพอะค่ะ
อื
อืม
มนี่ไง จริงจังกับชีวิตไปมั้ง
<laughs> ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ
ก็เป็นนางงามก็ต้องตอบอย่างนี้พี่ตอนหนูเป็นนางงามหนูก็ต้องตอบแบบนี้ตอบไร
ตอบจริงป่ะตอนนั้นเราตอบเป็นนางงามตอบจริงป่ะจริงจริงใจเปล่า
จริงจริง จริง แต่แต่ว่าต้องดูแบบเออสวยที่สุดไงเพราะว่าเดี๋ยวจะมันไร้สาระแบบตอนนี้มันก็ไม่ใช่ไง
อืม อ่ะ
เออแต่
ถ้าอย่างนั้นบอกก่อนนะฮะบอกข้อมูลพื้นฐานน้องณฉัตรเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ค่ะ ใช่แล้วบ้านเกิดอยู่ภูเก็ต
นะฮะคุณแม่ คุณแม่มุกดาหารเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ คุณแม่
ค่ะ
ไม่รู้จริง
เป็นคนมุกดาหาร
แต่ว่าเติบโตที่ภูเก็ตเนี่ยเห็น
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อ
ไหม แล้วยังไงต่อรก อ่านอะไรคุณพ่อเป็นชาวเยอรมันแต่ว่าเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอน น้องยังเด็ก
ใช่ค่ะอนุบาลสามค่ะ
อนุบาลสามทานอะไรเนี่ยทุกวันนี้ถึงสวย
อ๋อแต่
อ๋อทานอาหารชีวจิตค่ะ เน้นเพื่อสุขภาพ แล้วก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์ในวันพระและวันพุธค่ะ
โอ้โหเห็นไหม
เขาน้องเขาธรรมะธรรมโมนะ
วันพุธเพราะว่าเป็นวัน
วันเกิดค่ะ
เออ
อ๋อวันพุธเป็นวันเกิด
อ๋อวันพุธวันเกิดแล้วก็วันพระอ๋อวันโกนด้วยไหม
ค่ะ
ไม่นะ
<laughs> ไม่ค่ะ
อ๋อ นี่ไงฮะ
แต่ว่าเอ่อมีพี่ๆทีมงานเขาเมาส์มาบอกว่าเอ่อตอนที่ให้โทรหาใครก็ได้ที่เอ่อใช่ป่ะคะประมาณห้านาทีโทรหาหลวงพ่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลวงตาค่ะ
หลวงตา โทรหาหลวงตาไปปรับทุกข์อะไรกันเออ
ทำไมไม่โทรหาคุณแม่จ๊ะ
โทรหาคุณแม่แล้ว แต่คุณแม่เพิ่งจะลงจากสนามบินเลยไม่สามารถคุยได้ แล้วก็
ก็เลยโทรหาหลวงตาแทน
ใช่ค่ะ
คุยอะไรกับท่านนะคะอยากรู้
ก็ตอนนั้นแบบ จิตใจแบบเริ่มเริ่มรู้สึกเริ่มเหนื่อย แล้วก็ท่านก็เลยให้พรว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ถ้าเราคิดว่าดีเราก็ทำให้ดีที่สุดที่จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แล้วก็หลวงตาจะคอยเป็นกำลังใจให้
เออโถ
แล้วก็ให้เอ่อมีสมาธิตลอดเวลาค่ะ
ใช่
ขนลุก
ต้องมีสมาธิสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
เดินบนนั้นเนี่ยยิ่งไม่เคยใส่บิกินี่มาก่อนในชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขินมาก
เป็นยังไง คือให้ไปใส่ใส่แล้ว
วิว
วิวน้องบอกว่าวิว
กระโดดตู้มลงน้ำเป็นไง
ก็มันเย็นๆค่ะ <laughs> เย็น
มันหนาวด้วยใช่ไหมคะอากาศในนั้น
แน่นอน
ๆค่ะหนาว
หรือมันร้อนวุบๆไม่ใช่ไหม
ไม่ค่ะข้างในร้อนข้างนอกเย็น
เออ
คือมันคงตื่นเต้นนะนะ
เนาะพี่
ค่ะ
สุดๆแล้วแล้วอีกสองท่านนะคะ
อืม
ตอนตอนใส่ชุดว่ายน้ำรู้สึกวิววิวไหม
เป็นยังไงเกรซอ่ะป๊อปปี้
วิววิวค่ะ ก็ในห้องค่อนข้างเย็นด้วยอะค่ะ แต่ก็พอได้เราได้เดินเดินเยอะๆก็เหมือนได้ออกกำลังกายก็เริ่มอุ่นขึ้น
เอ
อ
ค่ะ
อื
มแต่ยืนอยู่นิ่งๆมันหนาว
นั่นไง
ใช่ค่ะ
เปิดแอร์เย็นไง
อืม
แขกผู้มีเกียรติใส่สูทอ่ะ แล้วดูปล่อยให้นางงามเรามาใส่บิกินี่
เนาะขนลุกเลย
แล้วเกรซอ่ะ
ก็เกรซรู้สึกสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพลงมันแบบสนุกมากก็ทำให้แบบดีที่สุดแล้วก็เดินแบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จริงเหรอ
ก็สนุก ใช่ค่ะแต่ก็หนาวนิดนึงแต่ว่ามันตอนนั้นอารมณ์แบบสนุกมากๆจริงๆก็ทุกอย่างมันไปหมดเลย
ดูสิ เออ
โอ้โหนี่อ๋อเพลงจังหวะมันสนุกใช่ไหม
เดินอย่างมั่นใจเลย
ใช่
สนุกม
คือน้องเกือบแดน
ค่ะ
าก
แล้วอ่ะเดินมาเกือบแดน
ฮะ
อย่างนี้เลยใช่ป่ะคะเนอะแบบ
อดใจแทบไม่ไหวอ่ะ
นี่
ต้องเดินอย่างเงี้ย
แล้วนี่จะไปแข่งในเวทีระดับโลกกลับมาที่น้องณฉัตร
เออ
ค่ะ
ต้องไปทำอะไรอีกหลังจากเนี้ย
ก็ต้องเตรียมตัวนะคะแล้วก็ ศึกษาข้อมูลเรียนรู้การวางตัวการใช้ชีวิตแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็ต้อง คุยเรื่องเอกสารเตรียมทำพาสปอร์ตในการเดินทางค่ะแล้วก็เรื่องชุดเสื้อผ้าที่จะใช้ในการประกวดค่ะ
อืม โอ้โหเต็มที่เลยอะ
ไปเมื่อไหร่จ๊ะ
ไป
คิดว่ามิถุนาค่ะ
มองโกเลียนะปีเนี้ย
อืม
ค่ะ
แข่งที่มองโกเลีย
โชคดีโชคดี
นี่มีอะไรจะไปโชว์เขาถ้าเกิดบอกว่าความเป็นไทยเนี่ย
อืม
อืมอยากให้อย่างแรกเลยคือเอ่อพื้นฐานของความเป็นไทยก็คือการใช้ชีวิตอย่างเป็นไทยการรับประทานอาหารคือนี่คืออาหารไทยเป็นอาหารที่โดดเด่นแล้วก็เพื่อสุขภาพจริงๆอะค่ะ
อืม
ดังนั้นอยากให้ชาวโลกหันมาทานอาหารไทยเพราะ
อืม
อืม
สุขภาพจะได้แข็งแรงค่ะ
ต้องไป present เพราะเรามีสมุนไพรใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
เขายอมไหมเวทีมิสเวิลด์ทำต้มยำกุ้งโชว์
สุดเลยฮะเอาอาจจะไปตอนที่เก็บตัวไงพี่ยุทธก็ไปทานใช่ไหมเพื่อให้เขามาสนใจเรา
แสดงความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อืมจำได้ไหมตอบคำถามอะไรบนเวที
อย่างนี้ได้
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ตอบว่า
พระพุทธศาสนาค่ะ
อืม
อย่างคำถามถามว่า
ถามว่าอยากจะสอนวิชาไหนถ้าเราจะเป็นคุณครูสอนในชั้นเรียนนะคะ
อ่าเมื่อสักครู่ได้ยินไปอีกคำถามหนึ่งทำไมถึงอยากได้ Miss Thailand World จำได้ไหม
ค่ะ
ตอบว่า
เพราะว่าผู้หญิงทุกคนมีศักยภาพและตัวณฉัตรเองก็มีศักยภาพเหมือนกันดังนั้นหน้าที่นี้ณฉัตรจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
อืมนี่เป็นไงดูจริงจังกับชีวิตนะคุณเอกราชฮะ
คือคือดูเนี่ยน้องเขาเหมือนเรียบร้อยแล้วแต่เวลาขึ้นเวทีเขามั่นใจมาก
เนาะ
นะมีความต้องมีความมั่นใจก็ดูเดี๋ยวเวลาน้องเขาเดินเนี่ยนะมั่นใจสูงมาก
คุณดูเหรอ น่ารักไม่รู้จะถามอะไรเนี่ยตื่นเต้น
นั่นน่ะสิ
โอ้โอ้กล้าเดินไปไหม
พี่ยุทธเนี่ยหนูเจอเขาในห้องน้ำหนูยังรู้สึกเอาไบรท์ดีกว่า
น้องไบรท์
เออโอ้ยนี่เฮียเอาโอ้โหเฮียยกเฮียยกเก้าอี้เลยค่ะ
ไปเองนั่งเองได้
คุณเอกราชมา
หนักนะนั่นนะเก้าอี้อะไม่ใช่เบาๆนะ
อ้าวถามต่อ
นี่พี่ยุทธถามสิน้องอ่ะ
ไม่รู้จะถามอะไร ไม่รู้จะถามอะไร
แล้วแล้วอีกอีกสองตำแหน่งนะคะ น้องน้องเกรซกับน้องป๊อปปี้ต้องต้องทำอะไรอะคะนอกเหนือจากนี้ได้รับตำแหน่งรองอันดับสอง
ก็จากนี้พวกเราก็อาจจะถูกส่งต่อไปยังเวที International ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Miss Chinese International หรือว่า Miss เอ่อ Asia Pacific อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูล่ะ
ใช่ก็หนูก็คงไปเอเชียแปซิฟิกเพราะว่าหน้าป๊อปปี้เหมาะกับ Chinese International ค่ะ กับตำแหน่งอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ
หน้าป๊อปปี้ออกทาง
Chinese
Chinese ชัดเลย
ใช่
เชื้อสายจีนนะแล้วหน้าหนูล่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบลูกครึ่งฝรั่งเออลาตินใช่ค่ะ
ละตินไหม
ลูกครึ่งอะไร
ลูกครึ่งสวิสค่ะ ใช่
น่ารักกันหมดเลยเนาะคนละแบบจริง ๆ ปีนี้เนาะ
นี่ลูกครึ่งสวิสนี่พูดได้กี่ภาษาคะ
หนูพูดภาษาอ่าสเปน ไทยแล้วก็อังกฤษค่ะ
โอ้สเปนค่ะ
โอ้ยอยากเรียนภาษาสเปนทำไง
ภาษาสเปนพูดกับน้องไบรท์
น้องไบร์ทก็บอกมานี่หนูสอนให้
อย่าพูดกับพี่เลยจ้ะเข้าหม้อไปหมดแล้ว
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ ก็จะได้ไปประกวดประกวดเป็นตัวแทนนะฮะ ปีนี้คึกคักแล้วก็สดใสวันนี้มาในวันสำคัญด้วยวันเกิดช่องสามแต่วันนี้เราแสดงความยินดีนะฮะยังไม่หมดขวัญแจ้งสั้น ๆ ตกลงไม่ใช่ใช่ไหมที่แคนาดาเป็นยังไง สั้นๆ
ที่แคนาดาค่ะกองประกวด Miss Universe ของแคนาดาค่ะ
น้องดูข่าวนี่แล้ว
ในที่สุดเขาต้องประกาศที่จะถอนเออผู้เข้าประกวดคนหนึ่งที่ติดหนึ่งใน หกสิบห้าเนี่ยนะคะออกไปเพราะว่า เธอไม่ใช่ผู้หญิงอะค่ะ คือเธอคือแปลงเพศมาก่อนเนี่ยนะคะ ตอนปี สองพันสิบ ทีนี้เธอก็ออกมายอมรับไกลๆว่าที่เธอตกรอบเนี่ยเป็นเพราะสิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิด แล้วก็น้องคนนี้เนี่ยนะคะ เคยมาประกวด Miss Tiffany ในประเทศไทยด้วย แต่ว่าเขาบอกว่าตามกฎของเออเวทีที่แคนาดาเนี่ยเขาบอกว่าก็เขียนไว้แค่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ไม่เคยแต่งงานไม่เคยตั้งครรภ์แต่ว่าไม่ได้บอกนี่ว่า
ไม่เคยเป็นผู้ชาย
ไม่เคยผ่าตัดแปลงเพศ
คือมันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานหนูไม่รู้เหรอ
หนูก็ใส่
อันนี้ต้อง
หนูก็สมัครเลยหนู
อึ้งไหม
ก็ติดหนึ่งในหกสิบห้าเลย
นิดนึง
นิดนึงนะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีจากนี้ไปมีภารกิจหนักทั้งสามท่านและเราลาไปตรงนี้นะฮะ ปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศวันเกิดช่องสามด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ